สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ
ครับผมก็อยู่กับเราสองคนเช่นเคยกับ AppAccThai
อ่า
นะครับผมวันนี้เราก็มาในช่วงของ Unbox นะ เพราะว่าเรามีสินค้าใหม่ล่าสุดเลยในแบรนด์
ในการ
Dope
เราจะมาแกะกล่องไล่เรียงสเปคกัน
ใช่
ให้ครบเลยนะวันนี้
ครับผมก็วันนี้ครับแบรนด์ Dope
ครับ
มีสินค้าใหม่ออกมาให้เราได้จับจองเป็นเจ้าของอีกแล้วในชื่อรุ่นของ
อ่า
Dope MINI RGB นั่นเอง
ใช่
นะครับผมก็เห็นจากด้านหน้านี่ไฟสวยๆเขานะ นี่เลย
ปรับได้นะ
ใช่แล้ว
ถ้าผู้ท่านใดที่ซื้อไปแล้วแบบ อยากประหยัด ไม่อยากเปลืองแบตก็ปิดไฟดับไฟได้
ปิดเปิดไฟได้แล้วก็มีสามารถควบคุมได้ถึง
อ่า
3 ระดับด้วยกันสำหรับไฟเขา
ครับ
นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะได้รู้ว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง
มาเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการแกะกล่องเลยนะ
ใช่แล้วนะครับผม
ว่าในกล่องนี้ให้อุปกรณ์อะไรมาบ้าง
ใช่แล้ว อันนี้ก็คือตัวกล่องเขาสีขาวๆแบบนี้
ครับ
นะครับผมก็จะมีสเปคอยู่ด้านหลัง
อืม
นะครับผมก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เลยเล็กๆกระทัดรัดนะครับผมนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขออนุญาตแกะสักนิดนึง
อ่า
นะครับผมว่าเขามีอะไรมาให้กับท่านผู้ชมบ้าง นะครับผม นะครับโอ้โหเปิดมาเจอเลย คือสายชาร์จ
สายชาร์จ
แบบ
ยังเป็นแบบ Type C อยู่
Type C ก็ดีขึ้นนะ จะได้ไวขึ้นในการชาร์จ
ใช่
นะครับผมแล้วก็มี สายคล้องลำโพงมาให้ด้วยนะบอส
ครับผม
นะครับหนึ่งเส้นแบบนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูตัวลำโพงกันสักนิดนึง แล้วก็ลำโพงของเขา เดี๋ยวหยิบที่ตัวน้องบอสก็ได้นะใกล้ๆนี่เลย
นะ
นะครับผมก็จะมีที่ลำโพงด้วยนะครับผมแล้วส่วนที่ลำโพงนะครับท่านผู้ชมครับเขามีปุ่มควบคุมนะครับมาให้ทั้งหมด4ปุ่มด้วยกันนะน้องบอสเนาะ
นี่ฮะ
นะครับก็จะมีปุ่มที่เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงลบกับบวกนั่นเอง
นี่
นะครับแล้วก็ปุ่มปิดเปิดเนาะแล้วก็ปุ่มควบคุมไฟ
ครับ
นะครับนอกเหนือจากนั้นนะท่านผู้ชมครับด้านหลังของเขานะ นอกจากเชื่อมต่อที่เป็น Bluetooth แล้วนะท่านผู้ชมครับผมก็ยังมีสามารถเชื่อมต่อได้เป็น แบบไหน SD card
เสียบ micro SD card ได้
ครับผมได้ด้วยเช่นกัน
นี่ ช่องนี้เลย
นะครับผมก็น้องวอตเอาให้ดูอยู่นะครับผม นะครับผมส่วนเสียงลำโพงหลายๆท่านบอกว่าพี่หมุนให้ดูรอบแล้วไม่เห็นมีดอกลำโพงเลยอยู่ด้านบนนะ
นี่ฮะ
เสียงตัวนี้ท่านผู้ชมครับอยากจะบอกว่าเป็นลำโพงที่เสียงออกจากด้านบนนะครับผมการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเหมาะมากๆเลยก็คงจะเป็นโต๊ะทำงานเนาะ นะครับหรือว่าเอาไปฟังเพลินๆตามเช้านะก่อนจิบกาแฟนะอะไรอย่างนี้ใช้งานได้แน่นอน
ใช่ ครับ
นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับไล่เรียงไปแล้วว่าแกะกล่องมามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาพูดสเปคกันสักนิดนึงนะครับผมว่าลำโพง Dope MINI RGB เนี่ยสเปคเขาเป็นยังไงบ้างน่าล้ำเลิศขนาดไหนนะครับผมตัวนี้นะท่านผู้ชมครับพูดถึงน้ำหนักก่อนดีกว่าเพราะว่าต้องบอกว่าน้ำหนักตัวนี้เบามากจริงๆ
215 กรัม
215 กรัมท่านผู้ชมครับเนี่ยเทียบกับมือผมนะมันพกพาง่ายจริงๆนะครับผมก็ใส่กระโปรงใส่กระเป๋าสบายมากเลยนะไปกับทุกที่ได้เลยนะครับนอกจากนี้ครับ
พอดีนะพอดีฝ่ามือเลย อ่า
Bluetooth ตัวนี้น้องบอส
ล่าสุด 5.0
5.0 นะครับสำหรับเจ้าตัวบลูทูธรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็
กำลังขับเขาอยู่ที่ 5 วัตต์นะ
5 วัตต์นะ นี่ต้องบอกว่าจิ๋วแต่แจ๋วนะ 5 วัตต์นี่เป็นวัตต์แท้นะท่านผู้ชม
RMS นะ
นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับสามารถเชื่อมต่อกันได้ 2 ตัวเป็น TWS ด้วยแบบไร้สาย นะครับการเชื่อมต่อง่ายนะ
ก็กดที่ปุ่มควบคุมไฟ 3 ครั้ง
เปิดมา 2 ตัวกดที่ปุ่มควบคุมไฟ 3 ครั้ง
ติดต่อกันก็จะ pairing เข้าหากัน
ครับผมแล้วก็เปิด
ก็เปิดบลูทูธค้นหา
ค้นหาได้เลย
เชื่อมต่อได้เลย
นะครับส่วนต้นตัวนี้ครับแบตเตอรี่เลยนะถามมาแน่นอนว่าพี่ครับเล็กๆแบบนี้ใช้งานได้นานไหม
ตัวนี้แบต 600 มิลลิแอมนะ
600 มิลลิแอมป์ครับท่านผู้ชม
ถ้าเปิดความดัง 70% เนี่ยได้ถึง 6 ชั่วโมงเลย
นะครับผมก็โหใช้ได้อย่างยาวนานนะต่อการ
6 ชั่วโมงนี้ก็นานนะ
โหชาร์จ1ครั้งนะ
สำหรับขนาดตัวขนาดนี้นะ
ใช่แล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมส่วนไฟนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ท่านเห็นข้างหน้านี้เลยเนาะ
ครับ
นะครับผมก็สามารถ ปรับได้3ระดับด้วยกัน
กดปรับได้
เดี๋ยวให้น้องวอสกดให้ดูแล้วกันเปิดเครื่องขึ้นมาท่านผู้ชมครับจะเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้ไหมแล้วก็มีเสียงสัญลักษณ์นี้ก็คือการ
นี่
pairing Bluetooth เนาะ
ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็เป็นไฟสีฟ้า
แล้วก็กดปรับตรงนี้
อันนี้ก็คือไฟหลากสี
แล้วก็
ไฟค้าง
ค้าง แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเฉดสีไปเรื่อยๆ แบบนี้
ให้ดูเฉดสีสักนิดนึง
นี่
สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือสีไฟนะต้องบอกว่าสวยจริงๆสำหรับเจ้าตัวไฟแล้วก็เสียงเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยเอกลักษณ์เสียงที่เราทดลองฟังกันนะท่านผู้ชมครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเสียงกลางใสมาก
ครับ
ฟัง easy listening เบาๆเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ
เบสเขาตัวนี้มันกระชับนะ กลางใสๆอย่างที่พี่เกียงบอกไป
ใช่แล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะ ก่อนอื่นนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราลองฟังเสียงก่อนไหม นะครับผมว่า
สเปคไปแล้ว
สเปคไปแล้ว
ลองมา test เสียงฟังเสียงกันดูบ้างฮะ
อันนี้คือผมเชื่อมแบบ2ตัวไว้แล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวเรา ลองฟังเสียงสักนิดหนึ่งนะครับผม ขออนุญาตนะครับลองเสียงครับ ก็เป็นเสียงบางช่วงบางตอนเนาะ
ครับ
นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม Dope MINI RGB นะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่าราคาเบาด้วยราคาเท่าไหร่น้องบอส
390 บาท
ราคานี้ท่านผู้ชมครับฟังให้ดีนะรับประกันนะจากศูนย์โดบนะ1 ปีเต็ม นะครับผม
ตัวเล็กแต่รับประกัน 1 ปี
ต้องบอกว่าเล็กเสียตัวลำโพงเนี่ยจิ๋วแต่เสียงไม่จิ๋วเลยสำหรับเจ้าตัวนี้
คุณภาพเสียงนี่เรายอมรับนะ
ใช่แล้วนะครับผม
กลางใสนี่เสียงดีจริงเสียงดีจริงนะ
ใช่แล้วนะครับผมใครที่มองหาลำโพงตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผมที่แอปไทยสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะช่องทางการสั่งซื้อสักนิดนึงน้องบอส
ก็ Facebook ของ AppAccThai
ครับผม
แล้วก็ Line แอดของ AppAccThai นะ
นะครับผม
กดเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลย
ใช่แล้วนะครับหรือว่าใครสะดวกก็สามารถมาได้ที่หน้าร้านของแอปไทยนะ
มาฟังเสียงตัวจริงของเขา
ได้เลย
ได้ที่หน้าร้านเราเลย
ครับผมก็ฝากไปด้วยครับสำหรับแบรนด์ Dope MINI RGB ในราคา 390 บาทรับประกัน 1 ปี
ครับผม
นะครับที่แอปไทยมีขายเรียบร้อยแล้วนะครับผมไงวันนี้เราสองคนต้องขอลาเพียงเท่านี้
ครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ